สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน ChancetoChange นะครับของLG แล้วก็ Partner นะครับ ก็ในส่วนของผมเนี่ยเรียกผมเอกก็ได้นะครับ ก็จะมาคุยกันในเรื่องของตัวสินค้าในหมวดของตัว LG อะนะครับว่ามันจะมาตอบโจทย์หรือว่าทางเอาให้โรงแรมเนี่ยเอาไปใช้ปรับปรุงหรือพัฒนาโรงแรมได้ยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากหมวดสินค้าในกลุ่มของ LG นะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับใน ของ LG เองเนี่ยเรามีสินค้าทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นทีวี IT ที่คุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเป็นพวก ทีวี พวก OLED หรือว่าเป็นพวกทีวีบ้านทั่วๆไปนะครับ รวมถึงหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ของ LG เรามีแล็ปท็อปด้วยนะครับ เป็นตัว Gram เขาเรียกเป็น Gram ก็คือย่อมาจากกรัมนะครับ มันจะบางแล้วก็เบามากนะครับโปรเจคเตอร์เราก็เคยมีนะครับ ตอนนี้ที่เมืองไทยอาจจะยังไม่มีขาย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มที่เป็น Home Appliance นะครับ ก็จะเป็นพวกทีวี นะครับ เป็นพวกเครื่องซักผ้า เป็น Wash Tower นะครับที่อบกับซักในตัว เป็น Styler Styler ตัวนี้หลาย ๆ โรงแรมก็ใช้ของเราอยู่นะครับ เป็นตัว Styler ที่เป็นตู้ที่ข้างในเนี่ยเราสามารถใส่พวกสูทหรือว่าเป็นพวกเสื้อกันหนาวหรืออะไรพวกนี้เป็นซัก เป็น ซักแห้งในตัวนะครับ ถัดมาก็ที่ขายดีตอนนี้ขาดตลาดเลยก็จะเป็นในตัวของ Air Purifier ก็คือเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็น HVAC หรือเป็นเราเรียกเป็น Aircon เป็นกลุ่มเป็น System Aircon นะครับ ก็จะมีพวก Chiller DDC หลาย ๆ อย่างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น Robotic Energy หรือว่าจะเป็นพวก robot นะครับ แล้วก็พวก EV Charger นะครับไว้ชาร์จพวกรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่วันนี้เราก็จะมาเน้นกันพอสมควรก็คือในส่วนของตัว Hotel Management Solution ซึ่งเรามี solution ค่อนข้างครบที่จะทำให้การบริหารจัดการในโรงแรมเนี่ย มันทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ผมใช้คำว่าว้าวสำหรับลูกค้ากลุ่มใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ตอนนี้ในส่วนของเทรนด์ที่ทางคุณหญิงแกพูดไปนะครับ จะมีทั้งหมด 4 เทรนด์นะครับ ในส่วนของสินค้า LG เนี่ยเราจะมาตอบสนอง หรือว่าทำให้กลุ่มพวกนี้ ให้มันดูแบบ ดูดีหรือว่าดูน่าสนใจหรือว่าดึงดูดให้กลุ่มพวกนี้เข้าไปใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของกลุ่มแรก จะเป็นกลุ่ม Millennial กับพวกกลุ่ม Gen Z นะครับ กลุ่มพวกนี้ อาจจะอายุตั้งแต่ 10 ประมาณ 12 13 ขวบจนถึงอายุ 44 นะครับ อยู่ในกลุ่มพวกนี้ กลุ่มพวกนี้มันจะเติบโตมากับพวกเทคโนโลยี พวกออนไลน์นะครับ พวกInstagram Facebook เขาอาจจะยังเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็จะไม่ใช้ละ ก็จะใช้เป็นพวก Instagram พวกนี้เขาก็จะดูข้อมูลจากพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะไปดูว่า โรงแรมไหน ที่คนเช็คอินเยอะๆ หรือว่าเป็นจุดพวกเช็คอินหรือว่าถ่ายรูปพวกเนี้ยจะทำให้ น่าสนใจเขาก็จะไปนะครับ พวกเนี้ยในส่วนของตัว LG เองเนี่ยเราก็มีสินค้าอย่างเช่นพวก LED นะครับที่จะ ทำให้ create พวกคอนเทนต์ในพวก LED แล้วก็พวกสินค้าตัว LED พวกเนี้ยมันสามารถจะดึงดูดให้ทางลูกค้าเนี่ยหรือทางแขกเข้าไปพักได้นะครับ ในส่วนพวก LED เนี่ยเราสามารถติดไว้ในหลาย ๆ ที่นะครับ เช่นที่ล็อบบี้ หรือว่าที่ พวก dining room rooftop หรือว่าเป็นพวกแกลเลอรี่พวกสระว่ายน้ำต่างๆนะครับกับอีกอันหนึงก็คือในส่วนของตัว Content providing content นะครับ พวก experience โปรแกรมต่างๆเนี่ยเราก็จะมีพวกLG เป็น Digital Out of Home Advertisement นะครับ แล้วก็พวก ซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่า Procentic ในการบริหารจัดการนะครับ พวกนี้จะช่วยทำให้ โรงแรมเนี่ยมันดูดีขึ้นดูเด่นขึ้นนะครับสามารถที่ดึงดูดลูกค้าเข้าในกลุ่มนี้เข้าไปใช้งานได้ด้วยนะครับ ถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ESG อะฮะเป็น Environment Social แล้วก็ Governance นะครับ กลุ่มพวกนี้ก็อย่างที่คุณหญิงแกแจ้งไปจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นกลุ่มแบบ concern เรื่องการอนุรักษ์นิยม หรือว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็น eco friendly ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวสินค้าของ LG เนี่ยเราก็จะมีพวก Aircon ต่างๆ เป็นพวก HVAC นะครับ รวมถึงพวก EV Charger เนี่ยพวกนี้เราก็จะใช้ เป็นหนึ่งในจุดที่ทางลูกค้าเขา concern อยู่แล้วนะครับ ว่าเอ้ยโรงแรมนี้เรามี EV Charger ไหมพวกนี้นะครับ มันก็สามารถทำให้ลูกค้า เป็นจุดหนึ่งที่ให้ลูกค้าเลือกเข้าไปใช้งานในโรงแรมได้นะครับ ถัดมาก็คือในกลุ่มของ ที่เป็นพวก digitalization นะครับ พวกนี้ พวกที่รักพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาเทคโนโลยีที่ LG เรามีเนี่ยเราไป apply ในโรงแรมได้นะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก ไอ้พวกตู้ kiosk ที่มันเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ โดยที่พวกนี้เราเป็น contactless โดยที่ไม่ต้องไปคุยกับ front หรืออะไรก็ตามนะครับ พวกนี้มันสามารถที่ไป adapt เป็นพวกสั่งอาหารก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกจ่ายเงินซื้อนู่นซื้อโปรแกรมทัวร์หรือว่าซื้อโปรแกรมนวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถที่ไป apply ในพวกห้องเป็นตู้ไม่ใหญ่มากนะครับ มันสามารถไปใส่พวก standard room หรือห้องสวีทหรือว่าเป็นพวก presidential suite หรือว่าเป็นพวก pool villa สำหรับซื้อพวกของกินเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ได้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัว smart room ในห้องของแขกเองเนี่ย เราก็จะมีพวก in room control ให้ระบบ Procentic นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยว ผมจะขยายความให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Air Purifier พวก Styler ต่างๆ พวกนี้มันสามารถที่จะทำเป็น in room control ได้ นะครับ แล้วก็พวก Video on demand ต่างๆ พวกนี้เราก็สามารถที่จะเตรียมคอนเทนต์แล้วก็ผ่านพวก Hotel TV ของ LG เอง หรือเป็นพวก LED ทั้งหลายนะครับ สามารถที่จะเชื่อมเข้าไป แล้วก็ไป apply ในพวกห้อง Standard Room ห้อง Suite Room ต่างๆ พวก Pool Villa ก็ยังได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Solution พวกเก็บข้อมูลของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ย เขาใช้ห้องแล้วเขา มี request อะไรบ้าง มีแต่ละประเทศเนี่ยก็แบ่งเป็น grouping ได้นะครับ ว่าข้อมูลของเขาเนี่ย เขาจะใช้ เขาดูหนังช่องไหนเยอะสุด หรือว่า เรียกใช้บริการอะไรมากสุด พวกนี้เราก็สามารถเก็บมาเป็นข้อมูลที่จะมา adapt สามารถไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ เช่นอาจจะเพิ่มช่องทีวีเพิ่มขึ้น หรือว่าช่องนี้ลูกค้าไม่ค่อยใช้อาจจะตัดทิ้งก็ได้ นะครับ เป็น personalized content เราก็จะเตรียมพวกคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านพวก Procentic พวก Digital Out Home ของตัว LG เองนะครับ แล้วก็มีอีกโปรแกรมนึงก็จะเป็นตัว iStay นะครับ เป็นข้อมูลที่สามารถที่นำมาวิเคราะห์ที่หลังบ้านได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว support นะครับ ในฝั่งที่เป็น front desk นะครับ พวกนี้ก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปก็เดี๋ยวนี้เป็นพวก contactless บางคนก็อาจจะอยากเข้ามาโรงแรมแล้วก็ไม่อยากคุยกับใครนะครับ ก็เข้ามาเช็คอินเช็คเอาท์อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็ผ่านพวก lobby kiosk ต่างๆนะครับ เป็นพวก amenity ต่างๆ request ก็คือผ่าน ทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็ไปตั้ง สินค้าพวกนี้เราก็ไปตั้งพวกในพวกล็อบบี้พวกห้อง พักแขกก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือพวก maintenance support หลังบ้านนะครับเป็นพวก back office นะครับ พวกนี้พวกโปรแกรมพวกเนี้ย ที่เรามีเนี่ยมันก็จะไป support ในตัว back office เช่น อย่างที่ผมบอกไปก็คือพวก Procentic นะครับ พวก เป็นพวกหลังบ้านเนี่ยเวลามันเราจะมี back office อยู่เวลามันมีปัญหาแต่ละห้องเนี่ยทีวีเสียหรือนู่นนี่เสียมันก็จะเตือนเข้ามานะครับที่ back office นะครับ อีกอันนึงนะครับที่ โรงแรมเนี่ยเราก็ควรจะ ตามเทรนด์นะครับว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยของโรงแรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนที่เรากลุ่มของ LG สินค้าเนี่ยเราไปพัฒนาได้ก็คือ ในส่วนของอันแรกก็คือเป็น enhancing amenity for leisure นะครับเป็นพวก public space ต่างๆนะครับเราสามารถเอาตัว LED เนี่ยหรือแม้กระทั่ง Hotel TV ต่างๆเนี่ย ในหมวดของ LG นะครับสามารถที่จะไปทำให้มัน ดูน่าสนใจ ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ ดู เขาเรียกดูให้มันเป็นทันเทคโนโลยีนะครับ ก็ไปไว้พวกห้องกินข้าว ห้องจัดเลี้ยง พวกสระว่ายน้ำห้องยิมพวกนี้นะครับ พวกนี้สามารถไป apply ได้หมด นะครับ แล้วก็Trending Business Space นะครับ ก็เป็นพวก เราสามารถที่จะ เอา LED เนี่ยไปติดตามพวกห้อง Conference Room นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นพวกเราก็มีตัว All in One LED ด้วยนะครับ พวก Digital Interactive Digital Board นะครับ แล้วก็พวกเนี้ยเราสามารถติดตั้งแล้วบางโรงแรมเนี่ยเราปล่อยเช่าได้ด้วย ก็คือเป็น add up value เข้าไปนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับ สมมุติว่าลูกค้ามาโรงแรมเนี่ย ใช้โปรเจคเตอร์อาจจะเป็น rate หนึ่งแล้วก็ถ้าใช้เป็น LED เนี่ยเราก็จะเป็นอีก rate หนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว solution additional value นะครับ ก็ พวกexperience โปรแกรมต่างๆเนี่ยมันก็จะทำผ่านพวก digital out of home นะครับ แล้วก็ผ่านพวกระบบ Procentic นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า ไอ้พวกสินค้าของ LG เนี่ยเราไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับในส่วนของตัวโรงแรมนะครับ ตัวนี้เป็น outdoor space นะครับ ตัว outdoor space เนี่ยก็ พวก LED เนี่ยเรามีหลายขนาดนะครับ แล้วก็หลาย pixel pitch นะครับ สามารถที่ customize ได้ เราสามารถที่จะติดเป็นเหลี่ยม เป็นโค้ง หรือเป็น curve เราก็ทำได้หมดนะครับ ขอแค่แจ้งมาว่าdimension เป็นยังไง แล้วก็ requirement เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว LED นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว ตัวนี้เราเรียกเป็น signage เป็น outdoor นะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าทีวีตามบ้านเนี่ยหรือตามโรงแรมเนี่ยมันแค่ประมาณ 300ถึง400 นิตเองนะครับ ตัวนี้มันสู้แสงแล้วก็ทนแดดทนฝนนะครับ เป็น IP56 นะครับ แล้วก็ควบคุมเนี่ยเป็นไร้สายผ่าน SuperSign นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับควบคุม signage ของตัว LG ครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างโรงรถนะครับ ก็จะมีพวก EV charger แล้วก็มีพวก LED ที่เป็น brightness สูงๆนะครับ ไว้ดูแบบ ให้ดูแบบอลังการมากนะครับ ดูสวยงาม นะครับ อันนี้ในล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นพวก LED นะครับ มีพวก robot วิ่งไปวิ่งมานะครับ ไว้ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ ไว้บอกทางนะครับ แล้วก็เป็นพวกให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวนี้ห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมเนี่ยเราค่อนข้าง ใช้ Product ของ LG เนี่ยได้หลากหลายมากนะครับ อันแรกก็คือตัว LED screen นะครับ ตัวนี้มันสามารถใช้แทนโปรเจคเตอร์ได้นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยหลายโรงแรมเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้ผมว่าหลาย ๆ โรงแรมก็เริ่มเปลี่ยนละ ก็คือเปลี่ยนจากตัวโปรเจคเตอร์เป็น LED ละ นะครับ ซึ่งมันจะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่านะครับ ภาพที่ได้ชัดกว่า แล้วก็การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถูก นะครับ ถัดตรงนี้ก็เป็นตัว signage นะครับไว้ข้างๆ อีกข้างขวาก็เป็น create board ก็คือจะเป็นตัวกระดานขีดเขียนได้นะครับ ตัวนี้เรามีตั้งแต่ไซส์ 55 นิ้วจนถึง 86 นิ้วนะครับไว้ข้างๆ เวลาเขียนปุ๊บมันก็จะลิงก์ผ่านโปรแกรม Super Sign นะครับสามารถที่จะไปโชว์ ตรงกลางได้ พวกนี้มัน add up value ให้กับโรงแรมหรือหน่วยงานได้นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของตัวห้องพักแขกนะครับก็จะมีจอทีวีที่เป็น OLED นะครับ แล้วก็ นี่เป็นตัวอย่างก็คือจะเป็นพวกLG Air Purifier นะครับเป็นพวกเครื่องฟอกอากาศนะครับ รุ่นนี้ข้างบนเนี่ย ชาร์จได้ด้วย เอามือถือวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็คือเป็นไร้สายนะครับผ่านเป็นพวก MagSafe นะครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างของตัว Grand Center Point ให้ดูนะครับ เป็นวิดีโอนะครับที่เราไปขายจริงนะฮะที่ไซต์นี้ คือ Center Point เนี่ยน่าจะใช้ของเราเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับ ในส่วนของตัวทีวีแล้วก็กำลัง ในส่วนของตัว LED ด้วยนะครับกำลังคุยคุยกันอยู่นะครับ ขอวิดีโอ
สำหรับธุรกิจโรงแรม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และความบันเทิงภายในห้องพัก ที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่เข้าพักได้ทุกช่วงวัย
ในเครือของเราเนี่ยเรามีจำนวนห้องพักเนี่ยเกือบ 2,000 ห้องจำนวนโทรทัศน์ที่เราใช้เนี่ย1ห้องต่อ 1 เครื่องนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีระบบการจัดการที่ดี มันก็สามารถให้เราทำงานได้มากขึ้น
Hotel TV ของ LG นะคะ เราจะมาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่า Procentic Direct ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป็นช่องทางที่โรงแรมสามารถสื่อสารให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าสามารถที่จะใช้แอปในส่วนของ YouTube Netflix จุดเด่นที่ทำให้ LG แตกต่างจากคู่แข่ง ก็คือในส่วนของ AirPlay การบริการหลังการขายของทาง LG นะคะ เมื่อไหร่ที่ทีวีมีปัญหา เราก็จะมี Engineer สามารถรีโมทเข้ามาดูปัญหาและก็แก้ไขได้
LG เป็น solution ให้กับธุรกิจโรงแรมจริง ๆ ครับ
LG Hotel TV ความบันเทิงที่สร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณ
ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Hotel Solution นะครับตัวนี้ก็จะรวมถึงตัว Casting Introduction ด้วยนะครับจะมีตัว AirPlay แล้วก็ Google Cast ซึ่ง Google Cast เนี่ยน่าจะใช้งานได้ประมาณ Q2 หรือ Q3 นะครับ ในส่วนของตัว Hotel Management Solution นะครับหรือว่าตัวนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดการของโรงแรมนะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าเป็น LG Procentic Solution นะครับที่เป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นอยู่ในห้องนะครับ อีกอันหนึงก็คือในส่วนของตัว Supersign Cloud แล้วก็ Connected Care นะครับตัวนี้ก็ในกลุ่มของตัว Signage นะครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของตัว Procentic ก่อนนะครับว่า มันมีความจำเป็นยังไงที่จะต้อง ใช้ในส่วนของตัว Procentic นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวความต้องการของโรงแรมก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นกราฟให้ดูนะครับว่า โรงแรมเนี่ยบางทีเราอยากจะ เพิ่ม ในส่วนของตัว Entertainment ในห้องนะครับเพิ่ม Channel เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับแต่ว่า Pain Point ก็คือ ติดในเรื่องของ budget นะครับว่าเวลาเพิ่มพวกนี้มันก็ต้องใช้ budget เยอะพอสมควรนะครับในส่วนของ LG เนี่ย Solution เรา ตอบสนองด้วยการ ใช้ OTT base นะครับก็คือในพวกของNetflix หรือว่าจะเป็นพวก YouTube นะครับ ถัดมาอีกอันนึงก็คือในส่วนของ ข้อมูลต่างๆนะครับที่จะ feed ไปให้ลูกค้านะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็น one way service แล้วก็มันก็ต้องไปขึ้นอยู่กับทาง SI หรือทาง dealer ที่เขาออกแบบให้ มันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียเวลานะครับ ของ LG เองเนี่ยถ้าเราใช้ Procentic เนี่ย มันจะ ทำให้การใช้งานมันง่ายขึ้นทาง IT เองหรือ Marketing ทางโรงแรมเองเนี่ยก็สามารถที่ใช้งานบริหารจัดการผ่านตัว CMS ได้นะครับก็จริงๆมันแค่ drag and drop เท่านั้นนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับสามารถทำเองได้เลยนะครับกับอีกอันนึงก็คือในส่วนของ multi site operation ก็คือสำหรับโรงแรมเนี่ยที่มีหลายๆ chain หรือว่ามี หลายๆตึกนะครับเราก็สามารถที่จะ มี mobile service แล้วก็มี cloud based back office ซึ่งสามารถที่จะรีโมทเข้าไปควบคุมบริหารจัดการได้นะครับ ถามว่าถ้าทั้งหมดเนี่ย โรงแรมเนี่ย จะได้อะไรบ้างถ้าใช้พวก solution ของตัว LG Solution นะครับ อันแรกก็คือในส่วนของตัวลูกค้าแน่นอน เวลาเราทำพวกนี้ขึ้นมาเพิ่ม entertainment เพิ่ม เป็น two way service นะครับ ที่ ลูกค้าสามารถที่จะตอบสนองเราได้เนี่ยลูกค้าเขา happy เขาก็จะมาใช้โรงแรมเราเพิ่มขึ้น revenue โรงแรมก็จะเพิ่มขึ้น ในขณะที่พวก cost ต่างๆเนี่ย TCO หรือ Total Cost of Ownership เนี่ยก็จะลดลงนะครับ มันจะทำให้ revenue เพิ่มขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็น profit model ที่เรา เสนอนะครับ แล้วก็ในส่วนของ LG Procentic เองเนี่ยเรามีอยู่ 2 แบบนะครับ เป็น direct คือผ่านเซิร์ฟเวอร์หรือ on premise type นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัว cloud นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งของตัว Procentic นะครับ ในระบบการบริหารจัดการตัว Content Management ที่จะไปโชว์ตามหน้าทีวีนะครับว่า ทีวีเนี่ยเวลามันขึ้น ในหลังบ้านเนี่ยเราก็จะสามารถ drag and drop ได้นะครับ มันจะมี template มาให้ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่วิดีโอหรือว่าใส่พวกไอคอนต่างๆ หรือแม้กระทั่งขึ้น QR code เนี่ยให้ลูกค้า ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก welcome message สามารถใส่พวกข้อมูลของอากาศ เป็นข้อมูลของตารางบินนะครับ มี Wi-Fi amenity ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งพวก billing พวกนี้เราสามารถขึ้นบนหน้าจอได้หมดของลูกค้าเป็นห้องต่อห้องนะครับ มันขึ้นได้หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของตัว grouping นะครับพวกนี้เราเนี่ย Procentic เองเนี่ยมัน grouping ได้ 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ สามารถที่จะแบ่งตามกลุ่มของลูกค้า หรือแบ่งตามชั้น หรือแบ่งตาม เป็น VIP ก็ได้นะครับสามารถที่จะ เลือกว่ากลุ่ม VIP เนี่ย ทาง Channel อาจจะมากขึ้น หรือว่ามีข้อมูล อะไรที่มันมากขึ้น หรือเป็น Message Grouping ที่มันมีdetail มากขึ้นที่จะไม่เหมือนกับชั้นอื่นเนี่ยเราก็เลือกได้หมดนะครับเลือกได้ถึง 3 กลุ่ม นะครับแล้วก็รวมถึงเรามี OTT Service นะครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่า ลูกค้าสมัยใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็อยากจะดูอะไรที่มันเป็นส่วนตัวของเขาก็เป็นพวก Netflix พวก YouTube พวกนี้นะครับในส่วนของทีวีบ้านเองเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ก็คือลูกค้าเขาดูได้อยู่แล้ว ในส่วนของการ login นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าเขาลืม logout ในทีวีส่วนตัวของเขาที่บ้านเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นบ้านเขาเอง แต่ในส่วนของโรงแรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ security นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีระบบ Procentic ตรงนี้เชื่อมกับตัว CMS PMS เนี่ย เวลาลูกค้า login แล้วลืม logout นะครับแล้วลูกค้าไป check out แล้วอ้าวเรายังไม่ได้ logout เลย ทางโรงแรมเนี่ยเวลาเขาตี check out เนี่ยข้อมูลพวกเนี่ยจะหายหมด นะครับเพราะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะลืม Account แล้วก็คนต่อไปจะมาใช้ Account เขาต่อนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ ค่อนข้าง มากสำหรับโรงแรมแล้วก็สำหรับลูกค้าเองนะครับ นะครับ ในส่วนของตัว Back Office เองเนี่ย เราก็จะมีในตัวโปรแกรมเองเนี่ยมันจะมี Room Manager ก็คือสามารถ Monitoring ต่างๆแล้วก็เก็บข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Room Status ว่า ห้องนี้ใช้งานอะไรใช้ ตัวทีวีชื่ออะไร แล้วก็ IP address อะไร พวกนี้มันจะมีข้อมูลทั้งหมดนะครับการใช้งานของลูกค้าเช็คอินเช็คเอาท์ห้องนี้เช็คอินอยู่ห้องนี้เช็คเอาท์แล้ว มันจะมีข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาที่dashboard เราสามารถรวบรวมแล้วเอามาวิเคราะห์ก็ได้นะครับ เช่นบางอันเนี่ย Channel Usage Time แขกประเทศนี้ดู Channel นี้ ค่อนข้างเยอะทุกห้องทุกแขกทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยใช้ Channel นี้หมด เราก็สามารถจะ keep Channel นี้ได้ หรือว่าช่องนี้ลูกค้าเข้ามาไม่ค่อยดูเลย เราก็สามารถที่จะลบช่องนี้ออกไปได้ มันก็ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของตัว Procentic Usage Scene นะครับว่า ตัวนี้เป็น grouping นะครับเป็น room grouping ได้3กลุ่มที่ผมบอกไปก็คือเราได้3กลุ่มนะครับ ตัวนี้เขาแบ่งเป็น business group นะครับก็จะเป็นอีก content หนึ่ง เป็น honeymoon group ก็จะเป็นอีก content หนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นพวกแขกทั่วๆไปก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะยิง content เนี่ยที่ต่างกันได้นะครับหน้าจอก็จะไม่เหมือนกัน หรือว่าแล้วแต่ทาง IT หรือว่าทาง Marketing จะทำ content เข้ายิงเข้าไปนะครับที่มันก็จะไปโผล่ทีวีในห้องแขกนะครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของตัว Easy Access นะครับก็ที่ผมเรียนแจ้งไปก็คือในส่วนของตัว Netflix นะครับลูกค้าเวลาล็อกอินเข้าไปเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าลืม log out นะครับพวกระบบพวกเนี้ย มันก็จะผ่านพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆยิงเข้าไปแล้วก็มันก็จะไป log out เวลาเช็คเอาท์เองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็น Mobile Easy Payment นะครับพวกนี้มันจะขึ้น QR code แล้วพวกนี้ได้เลย ก็คือเราสามารถที่จะทำผ่านระบบ Procentic นะครับแล้วก็ให้มันโชว์หน้าจอลูกค้าก็สามารถที่จะเช็คอินหรือเช็คเอาท์หรือว่าผ่าน QR code แล้วแต่ระบบที่โรงแรมต้องการนะครับหรือจะเป็น QR code จ่ายเงินอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับหรือจะจองนู่นจองนี่มันสามารถที่ขึ้นบนหน้าจอได้นะครับ ถัดมาก็คือเป็นพวกหลังบ้านนะครับในพวกหลังบ้านเนี่ยมันจะมีพวก Service Request ที่ลูกค้าสามารถที่ Request ผ่านหน้าจอได้เช่นเขาอาจจะขอแชมพูเพิ่มขอผ้าเพิ่มมันสามารถที่ไปคลิกเป็น one click service ที่สามารถทำได้กับ เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น direct เท่านั้นนะครับ Cloud อาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าในส่วนของ Service Request พวกนี้มันจะขึ้นมา status ที่หลังบ้านนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาว่าลูกค้าห้องนี้ขออะไรนะครับแล้วก็มันก็จะเก็บเป็นข้อมูลว่า สบู่ลูกค้าขอเยอะ ผ้าเช็ดตัวลูกค้าขอน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นข้อมูลให้เราไปวิเคราะห์หลังบ้านได้นะครับ ตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือ จะเป็นตัวอย่าง ในส่วนของตัว AirPlay กับ Google Cast นะครับซึ่งเราต้องบอกว่า LG เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆของโลกที่เรามีระบบที่เป็น AirPlay Casting กับ Google Cast ก็คือในส่วนของพูดง่ายๆเป็นส่วนของ Apple กับพวก Android นะครับไอ้ Google Cast เนี่ยเราจะใช้ได้อยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ Q2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับพวกแขกเช็คอินเช็คเอาท์พวกนี้มันจะขึ้นแขกเช็คอินเข้ามามันก็จะขึ้น QR code ให้นะครับลูกค้าเนี่ยก็สามารถใช้พวก Apple AirPlay หรือ Google Cast ได้เลยนะครับก็จะเป็นจะดูวิดีโอสตรีมมิ่งหรือจะทำเป็น Audio Streaming หรือเป็น Screen Mirroring ก็ทำได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็น แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีไอ้พวก ไอ้ Google Cast ที่มันเป็น ที่ต้องเสียบสายเป็นอะแดปเตอร์แล้วนะครับก็คือผ่านทีวีผ่านระบบ Procentic เนี่ยมันก็ทำได้เลย นะครับโดยที่โรงแรมก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มในการที่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่าง หน้าจอ LG Procentic นะครับว่า ตัว AirPlay เนี่ยมันก็จะไปโผล่ตามไอคอนต่างๆพวกไอคอนพวกนี้มันเรียงได้หมดนะครับเราอยากจะเอาอะไรขึ้นหน้าขึ้นหลังนะครับจะขึ้น Welcome Message เป็น QR Code นะครับพวกนี้เราสามารถเอาขึ้นได้หมดนะครับจะไว้ซ้ายไว้ขวาหรือตรงนี้อาจจะทำเป็นรูปหรือว่าจะทำเป็นวิดีโอเข้าไปก็ได้นะครับมันก็จะมี QR Code ให้ลูกค้าก็แค่สแกนมันก็จะเข้าไปไม่ว่าจะเป็น AirPlay หรือเป็น Google Cast นะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่ รองรับทั้งหมดนะครับ คือเป็นแอปดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับที่สามารถที่ใช้ผ่านพวก Procentic ได้ พวก Disney Hotstar True ก็มีนะครับสำหรับแขกคนไทยนะครับ แล้วก็พวก Spotify AIS พวกนี้ก็ support ได้หมดนะครับ เป็นพวกไอฉียี่พวกคนจีนที่เขาชอบ นะครับ ก็จะเป็นแอปต่างๆ ที่สามารถจะ support พวก Apple AirPlay ได้ด้วยนะครับ ก็ พวกทั้งหมดพวกนี้มันสามารถที่จะทำให้โรงแรมเนี่ย ผมว่ามันมี value เพิ่มมากขึ้น ลูกค้า พอเห็นผ่านพวก Instagram พวก gen ใหม่ๆ พวกนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาก็ไป search Google แล้วก็สามารถที่จะมาเช็คอินมาใช้งานที่โรงแรมได้นะครับ พวกเทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้ถ้าโรงแรมเนี่ยสามารถที่จะตามเทรนด์ให้ทัน แล้วก็ใช้พวกเทคโนโลยีพวกนี้เพื่อจะดึงลูกค้าเข้ามาได้นะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับโรงแรมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้า ใครมีคำถามหรือว่าอะไรผมยืนอยู่หลังบูธนะครับมาก็มาดูสินค้าได้นะครับ อยากจะให้ไป demo หรือว่า ถ้าใครมีสะดวกไปแวะไปกรุงเทพนะครับ ทางเราอ่ะเรามีโชว์รูมอยู่ที่ TTBK นะครับ ก็อยู่ตรงสุขุมวิท101สามารถโทรแจ้งทางผมหรือว่าทาง LG ได้นะครับ ก็สามารถนัดเข้าไปดูโชว์รูมได้ มันก็จะมี Product หลากหลายมากขึ้นนะครับ หรือว่าต้องการให้ไป demo ตาม site ก็แจ้งมาได้นะครับ เราก็จะเอาสินค้าตัวที่สามารถ demo ได้ เราก็จะเอาไป demo ให้นะครับ ก็ วันนี้ในส่วนของผมก็จบแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ